แกรู้ใช่ไหมตาแก ว่าการที่เราจับมันมาในวันนี้เราจะปล่อยมันไปไม่ได้อีกแล้ว เข้าใจแล้วจ้ะฉันจะดูแลมันอย่างดีบ้านหลังนี้จะกักขังมันจนวันตาย
วันที่หนึ่ง โอ้โอ้ยหัวฉัน อะไรกันเนี่ย ไม่นะฉันโดนจับมาที่เดิมอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ นี่มันไม่ใช่บ้านหลังเดิมแต่มันคือบ้านหลังใหม่ผนังมีการบุอย่างสวยงามประตูก็เป็นไม้สักอย่างดีนี่มันใช่เวลามาชื่นชมบ้านเขาไหมเนี่ย มีที่นั่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยเรารีบออกจากที่นี่เร็วที่สุดดีกว่าเพราะว่าฉันไม่รู้ว่ามีอะไรอันตรายอยู่แถวๆนี้บ้างต้องค่อยๆกระดึบดู ได้ยินเสียงเท้าชัดเจนมากเราจะสำรวจไปทีละที่นะคะ ดูสิว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะมีอะไรแปลกๆบ้าง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Granny นั่นเองวู้ ว้าย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ใน Granny ภาคเดิมนี่คือ chapter สองของเขาซึ่งถ้าพูดถึงความอันตรายของบ้านหลังนี้มันก็คงจะเป็นการที่มีคนตายอยู่ในบ้านนี่ด้วยล่ะ เราต้องลองสำรวจดูก่อน เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอะไรบางอย่างเราต้องใช้ padlock key ค่ะ แล้วก็มีเรือไว้สำหรับหนีด้วยเยี่ยม ไหนดูสิขับได้หรือเปล่าเนี่ยมีไม้พายไหม ไม่มีเชื้อเพลิงแถมประตูท่อระบายน้ำก็ยังปิดอยู่ เราต้องเติมอะไรบ้างอะ นี่ไงต้องใช้น้ำมัน ต้องใช้ที่ดึงเหรอ แล้วก็ฝั่งนี้ตรงนี้เนี่ยต้องใส่พวงมาลัยด้วย ฉันได้ยินเสียงเท้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองประตูตรงนั้นก็ถูกปิดอยู่ เราจะทำยังไงดีนะหรือว่าจะไปหาทางออกทางเดิมกระดึบกระดึบอืมโอเคทางปลอดโปร่งโล่งสบายแกลนนี่จ๋าอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะขอพี่สำรวจบ้านสักนิด เครื่องทรมานพร้อมนี่ปุ่มอะไรเนี่ยขอดูป่ะโอ้โห รู้เลยว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง ไปกันเถอะเพื่อนมีกล้องวงจรปิดด้วยเขาได้สังเกตเห็นเราแน่ๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ตรงนี้มีห้องประหลาดประหลาดนั่นเยี่ยมมี crowbar อยู่เว้ย
อะไรนั่นน่ะไม่รู้สิจ๊ะฉันว่ามันต้องอยู่ในห้องทรมานแน่
ว้ายทำไมเขาถึงไม่เห็นเราอะไม่รู้ละขึ้นไปแล้วแล้วกันไปกันเถอะโอ้โห ข้างบนตรงนี้นะคะมีรูปภาพของลูกสแลนดิน่าแน่นอน แล้วก็ว้ายว้ายว้าย ตายแล้ว อะไรกันเนี่ยขอเข้าไปหลบในห้องน้ำก่อน โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ดันไปพลาดเอาเท้าเตะใจกันจนได้ ในห้องน้ำนี้ก็ดูเปลี่ยนใหม่ความโสโครกก็ยังเหมือนเดิม เปิดนี่ออกมาไม่มีของแม้แต่อันเดียวให้เราเก็บอือหือสองคนนี้เคยล้างห้องน้ำบ้างไหมเนี่ย
ฉันว่ามันอยู่ในห้องน้ำแน่เลย
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน แอบตรงนี้ได้ก็มาเลยครับ อยากเห็นหน้าเหมือนกันสองคนนั้น ทำอะไรเราได้เอาสิ นี่บอกเลยว่าท้าทายอำนาจมืดมากแน่จริงก็มาเลย
ฉันเปิดประตูไม่เป็นตาแก่เข้าไปดูให้ฉันหน่อยว่าในนั้นมีอะไรบ้าง ไม่เอาอ่ะฉันรู้สึก เหม็นห้องน้ำจากอุนจิของเธอ
อือหือเห็นไหมยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำเลย ขืนเป็นแบบเนี้ยพวกเราออกจากที่นี่ไม่ได้แน่ ค่อยๆเปิดประตูเอาโครบาร์มา มันน่าจะงัดอะไรได้กระดึบกระดึบกระดึบนี่ห้องต่อไปเป็นห้องของการนั่งเล่นค่ะมีรูปภาพของแกรนนี่และสแลนดีน่าอืมและนั่นอะไรกันเนี่ย
เออฉันได้ทำกับดักที่ประตูเรียบร้อยแล้วมันไม่มีทางที่จะออกจากที่นั่นได้ไฟฟ้าทั้งหมดในบ้านหลังนี้ถูกหล่อเลี้ยงทำให้ประตูนั้นมันมีไฟฟ้าสถิตเต็มไปหมด
เราเข้ามาแอบซ่อนในนี้ค่ะ ไม่มีที่แอบด้วย หวังว่าเสียงประตูที่ดังเมื่อกี้ แกรนดี้จะไม่ได้ยินนะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ มีไม้แขวนเสื้ออยู่สองอัน นี่แกอยู่กันกี่คนเนี่ยสามอันด้วยอ่ะแถม ขอคน เขาไม่ได้ทำนะ อย่าอย่าเข้ามา
ฉันเจอมันแล้ว
เฮ้ยไอ้ไม้แขวนเสื้อบ้าเอ้ยทำไมจะต้องมาหล่นตรงนั้นด้วยทำให้เราเนี่ยโดนตีไปหนึ่งดอกเลยเอาล่ะใส่เครื่องจุดชนวนเรือซะก่อน เท่านี้เราก็หนีออกจากที่นี่ได้แล้วเหลือแค่น้ำมันกับ ทำไมฉันได้ยินเสียงแปลกๆ
แกอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ ยายอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห เสียงฝีเท้ายายมาทั้งยายทั้งตาเลย
อืมฉันได้กลิ่นมันอยู่ กลิ่นของเด็กน้อยเด็กหัวเกรียนฉันอยากจะเอาที่งัดเด้ตีหัวมันจริงๆ
กุญแจบนคอตานี่มันอะไรกันเนี่ย หวังว่าตาจะไม่ลงมาใช่ไหม
อืมฉันว่าจะลงไปดูห้องเรือสักหน่อยนะยายจ๋า
น้ำยายลงมาจริงๆด้วย บ้าเหรอแต่ฉันจะแอบยังไงเนี่ยมันมีแค่ตรงนี้เท่านั้นที่พอจะแอบได้ ไม่นะ โอ้โหไม่อยากเล่นใหม่นะขอร้องอ่ะฉันได้อุปกรณ์มาชิ้นหนึ่งแล้วปล่อยฉันไปเถอะตา
มันอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่เลยฉันว่ามันขึ้นไปห้องด้านบนอย่างแน่นอน
โล่งอกไปที เสียงหายไปแล้วโอ้โห ทิ้งไว้ซึ่งกับดักขอบคุณมากเลยทั้งยายทั้งตานะไม่โดนเตะหรอกแต่นี่มันกล่องไม้อะไรกันทุกคนเขาบอกว่าต้องใช้ crowbar ในการงัดซึ่ง crowbar ของพี่ตูนเนี่ยโยนมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาลองงัดดูของสิ่งนี้อาจเป็นสิ่งสำคัญก็เป็นได้นี่ต้องคอยหลบกับดักดีๆด้วย เฮ้ย ของัดหน่อยนะ โอ้ นี่มัน stun gun หมายความว่าในภาคนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้ปืนยาสลบอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขาให้มาซึ่งปืนช็อตไฟฟ้าขนาดแท้
อะไรของแกฮะ
ปืนเนี่ยนะ โอ้ไม่นะโอ้โห ยายถึงกับสลบไปเลย นอกจากยายแล้ว เราคิดบัญชีกับตาด้วยเลยดีกว่า
ไปฆ่าเมียเขา
โอ้โหตายไปตามกัน อ้าว ตา ขอกุญแจหน่อยกุญแจอะไร โอเค อืมข้างล่างนี้คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขึ้นไปสำรวจห้องด้านบนมีรูปของคุณยายอืมไม่อยากมองเลยตรงนี้มีไมโครเวฟด้วยค่ะ ไมโครเวฟมี boat key สุดติ่ง แล้ว มีอะไรอีกไหม เราต้องคอยสำรวจทุกที่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังสลบอยู่นั้น เฮ้ย ในเกะไม่มีน่าจะมีแค่อันเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ อ่า เป็นห้องนอนของคุณตาซึ่งซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ในตะแกรงเหล็กๆอันนั้น
สลบไปนานแล้วเกินตอนนี้ฉันตื่นขึ้นมาแล้ว
นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห ขอเดี๋ยวก่อน นี่แน่นอนเลยห้อง security key มีกล้องวงจรปิดที่มีจอเล็กๆแบบโบราณอยู่พวกเขาคอยมองความเคลื่อนไหวของเรา ร้ายกาจจริงๆแล้วปุ่มนี้นี่มันใช้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห นี่ไงเห็นภาพคุณยายแล้วอยู่แถวๆบริเวณหน้าบ้านติดกับห้องนั่งเล่น มีปุ่มนี้ด้วย อ่าสามารถสลับได้ กล้องนี้เป็นกล้องที่ติดกับห้องนั่งเล่นค่ะฮะ นี่มีบันไดด้วยอะ ขอขึ้นบันไดดูหน่อย มีห้องลับอีกแล้วทำไมภาคสองเนี่ยมันจะมีห้องลับเยอะเหลือเกิน ลองเปิดดู มีทางสำหรับลงด้วยนะคะแล้วตรงนี้ ตรงเสาที่มีพวงมาลัยเยี่ยมขอบคุณพระเจ้า อีกห้องหนึ่ง เลยนี่มันคุกไม่ใช่เหรอ แกขังอะไรไว้ในนี้เนี่ยน่าจะเป็นของที่อันตรายมากๆเพราะว่าในกล่องนั้นมันถูกล่ามไปด้วยโซ่ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนั้น เราจะหาอะไรมาเปิดมันได้อะถ้าเราไม่มีปืนยาสลบแล้ว ออกทางนี้แล้วกัน คุณยายครับคุณยาย มันหล่นลงไปแบบนี้ ไป ชั้นสองเนี่ยไม่ค่อยมีคนอ่าตรงนี้มีแกด้วยเป็นกุญแจสำหรับ safe key ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก่อนแล้วว้ายคุณยาย
อย่าหนีฉันนะฉันรู้ว่าแกเข้าไปในห้องนั้น
ขอแอบหน่อย ดูนะปิดประตูทัน
อยู่ที่ไหนเอานั่นสายตูดสายตูดให้ดูสักเล็กน้อยฉันรู้นะแกแอบฉันไม่พ้นหรอกแกเอาพวงมาลัยเรือไปแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้เรือลำนั้นออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แน่
อย่ามั่นใจไปเลยตรงนี้มีตู้ด้วย แล้วก็ยังมีชั้นหนังสือ อาจจะมีของบางอย่าง
ฉันทิ้งของขวัญให้แกด้วยฮ่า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  ที่ห้องของฉันมันมีอะไรก็ไม่รู้ขอเข้าไปดูก่อนแล้วกัน
ทั้งยายทั้งตาเลยจะทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้นะ นี่มันที่หลบซ่อนเหรอโอ้ ไม่ได้มีทางลงไปข้างล่างค่ะ นี่ หย่อนตัวลงไปแล้วก็เปิด ว้าวประตูห้องน้ำได้เปิดออก คุณยาย
กลับมา อ่าฉันรู้แล้วมันอยู่ในห้องครัว เฮ้เฮ้เฮ้ฉันจะตามมันไปเองไม่ต้องถึงมือยายหรอกนะ
จ้าใครก็ตามไม่ทันหรอกฉันวิ่งเลยยังกระดูรอบกอกนะ เดี๋ยวอะไรมาติดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นไปเอา safe key ในไมโครเวฟก็มีกุญแจสำหรับเรือด้วยมาลองทดสอบกันว่าเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี้ยมันจะสามารถยิงไปโดนปุ่มนั้นได้หรือเปล่า อ้าว โอ้ my god เปิดได้ เยี่ยมขอบคุณสวรรค์ เอาล่ะเรามาดูดีกว่าว่ากล่องนี้เนี่ยมันคืออะไรกันเฮ้ย โอ้ยเปิดไม่ได้ต้องใช้คีมมาตัดเลยเนี่ย เราจะไปหาคีมมาจากไหนล่ะ แถวเนี้ยก็ไม่มีร้านพวกเซเว่นซะด้วย
มันคนละครีมแล้วจะหน้าขาวหรือไง
แถวนี้เนี่ยมันเถื่อนจริงๆเราจะขึ้นไปเอากุญแจค่ะตรงนี้ ชึบ ฉันว่าแล้วแกต้องมาเอามัน โอ้ยโอ้ยเจ็บขาไปหมดแล้วพวกแกนี่มันตัวอันตรายจริงๆเลยเรายังไม่ได้เปิดเก๊ะนี้เลยนะคะนี่เจอ safe key น่าจะเป็น key ที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า แล้วอะไรพเยอมาตรงนั้นน่ะเนี่ย เอ๊ะ หวังว่าไอ้เจ้าแกรนนี่จะไม่ขึ้นมาตอนนี้นะเปิดออกมา โอ้โห ทางลับใต้ดินมีแก๊สโซลีนอยู่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีน้ำมันอยู่ตรงนี้ด้วยขออนุญาตนะครับ ปิดประตู มาได้กุญแจมาแล้วค่ะตรงนี้มีไม้แขวนเสื้อด้วยต้องคอยระวังดีๆขอเปิด เฮ้ นี่มันอะไรเนี่ยจุดหมุนเหรอ อ้าวสวยแล้วไงและตอนนี้พี่ไฟได้ทำเสียงดังขึ้น เดี๋ยวยายต้องมานะ โอ้โห ว่าแล้วมาเต็มเต็ม ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีเฮ้ย ที่หมักลวดโอ้ yes ตอนนี้เราสามารถไปเปิดไอ้หีบบ้านั้นได้แล้ว อืมคอยดูเถอะฉันจะเปิดโปงพวกแกไม่ให้พวกแกเนี่ยได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างสงบสุขแน่มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้กันแน่อาจจะเป็นคนที่ถูกลักพาตัวมาเด็กผู้หญิงหรือว่าอาจจะเป็นทองเฮ้ยเฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้ นี่มันเจ้าแดคูล่านี่นะ โหยถ้าดูจากประวัติของครอบครัวแกรนดี้แล้วเนี่ยแดคูล่านี้มีความสัมพันธ์กับสแลนดีน่าหลานสาวของแกรนนี่นี่นะ ฮึบ โอเค นี่คือ padlock key กุญแจที่ใช้เปิดตรงห้องเรือนี่นะ ฉันว่าครั้งเนี้ยฉันชนะแล้วล่ะแกรนนี่ ฮ่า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 แกไม่สามารถหยุดฉันได้แม้กระทั่งฉันบาดเจ็บฉันก็ยังสู้กับแกได้นี่ที่รักมันจะหนีแล้วโอ้ย ขาฉันเหมือนเลือดจะไหลเลย ไม่นะ เราจะต้องไว้โอ้ยโอ้ยแกไม่มีทางหนีไปได้ฉันกับแฟนฉันจะทรมานแกจนกว่าแกจะตายไม่อย่าตามฉันมาไอ้ลุงนี่มันยิ่งเดินเร็วอยู่ด้วยยังตามมาอยู่หรือเปล่า หายไปแล้ว มันหายไปที่ไหนกันไม่รู้แล้วตอนนี้ฉันต้องรีบไปเปิดเจ้าดังก่อนเอ้ย โอ้ยตกใจมีปลาหมึกอีกแล้ว นี่คือ ฮึบ ประตู โอ้ฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าบาดแผลมันจะทำให้ฉันบาดเจ็บ ตอนนี้เลือดมันกระจายขึ้นมาเต็มจอไปหมดเลย เอาละ เราต้องใส่น้ำมันให้เสร็จ ฮึบ ค่อยๆรินน้ำมันใส่ลงไป หวังว่าแกรนนี่คงจะไม่เจอเรามาในสภาพนี้นะ เราไม่สามารถหนีมันไปได้เลย เมื่อเราใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาการใส่กุญแจ ยืดสตาร์ทเครื่อง ลาก่อนคุกนรกบ้าก
ลับมา
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้มันหนีไป
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ลาก่อนนะแกรนนี่ เย้ เป็นยังไงบ้างคะ นี่เราก็หนีออกมาจากบ้านของคุณยายแกรนนี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาคสองเนี่ยมีอะไรให้น่าตื่นเต้นเยอะมากๆเลยค่ะ แต่นี่เป็นแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เราหนีลงมาจากทางใต้ดินท่อระบายน้ำและยังมีอีกทางหนึ่งที่เราสามารถหนีออกไปทางประตูหน้าบ้านได้ ถ้าถามว่าพี่แป้งรู้ได้ยังไงน่ะหรอ เพราะว่าพี่แป้งเนี่ยได้เก็บลูกบิดประตูมายังไงล่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่แป้งด้วย ตอนจบเนี่ยพี่แป้งขอฝากฉากจบทั้งสองฉากไว้ให้น้องๆได้ดูกันเพลินๆละกันสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า bye bye จุ๊บจุ๊บ โอ้ยมาไม่นะ
แกรู้ใช่ไหม ว่าการที่หนีออกจากที่นี่ไปแล้วแกต้องเจออะไร จัดการมันเลย
ไม่ นี่อะไรกันเนี่ย
ชอบหนีนะใช่ไหม
นี่นี่มันบ่ออะไรกันอะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง เอาละลูกรัก อาหารมาแล้ว
ใหม่มารุโจ้